แต่ถ้าฟังไม่ได้ ก็ให้ลงทะเบียน
อ่ะ
เพราะว่าวันนี้มารับคิวที่5 โมง เขา
ตมเขาก็
แจกพนักงานชนะ เพื่อความ บริษัทผมก็ แจก ทำตกลงกันแล้วยาว หนูก็โมโหเลยเฮ้ยไม่ทันแล้ว เขาบอกว่างั้นสำรองให้พี่ดีกว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียส
ปณิธาน ยิ่งใหญ่ น้ำพระทัยเมตตามหาศา
เพราะว่าถ้าใครไม่ไปถึงเนี่ย
ล แม้จะเนิ่นนาน
ไม่ได้ถ้าเป็นชื่อไม่ไปถึงก็ จ่ายเงินเองครับ
เพียงใด
ไอ้ที่แบบสลัก
ไม่
แต่จริงๆแล้วถ้ามีแทนก็ได้
หวั่น ไหว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ใดๆ กรุณา ยิ่งใหญ่ ช่วยฉุดเวไน จนถึงฝั่งธรรม
ปล่อยตาม
อย่าตื่นเต้นมาก
นะโมกวน
เดี๋ยวจบอ่ะ
โอมมณีเปเม
เพราะเรายังต้อง
นะโมกวน โอม
แล้วพี่โจ้อะเมื่อไหร่จะถึง
มณี เป เม
ฮะ โจ้ถ่ายรูปมาเอารูปมาเอาบัตรประชาชนมา
ที่เดอะมอลล์
รถเนี่ยช้า
ที่เดอะมอลล์ เดอะมอลล์มันอะไรอ่ะ
แอสตา ยังไงก็
ทุกดวงตา
ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ต้องจ่าย
คอ ยดูแล อยู่ทั่วทุกแห่งหน
ป้าโอเคอยู่
ฟัง
ป้าไม่ติดทั่วไป
ทุกคำอธิษฐาน คำร้องขอจากเวไน หัตถ์ทั้งพันโอบอุ้มทุกด งจิต ให้ ผ่านพ้นไป เป็นได้ ทุก
อ๋อดีไม่เอามา
อย่าง เพื่อโปรดเวไนย ให้ถึงฝั่งธรรม
อ่าฮะ
นะโมกวนซืออินพุสะ โอ มานิเปเม นะโมกวนซืออินพุสะ โอ มานิเปเม นอบน้อมเธอทู
สนามหลวงมันสองรอบแล้ว
ชา
ยังไม่ได้เลย ก๊อปตาย
รักพระพุทธเจ้าสุด
เดินก่อนฉีดเลยอ่ะ
หัวใจ ทั้งกายและใจอ่อนน้อม อ่อนโยนเสมอดิน ศรัทธารู้คุณค่า ทุกทุกลมหายใจ หัวใจ
ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย
เต็มเปี่ยม
อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสและถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อนกัลยาณธรรมทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรมทุกคน นะเช้าวันนี้ที่ได้มาร่วมกันสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิธรรมสมาธิแผ่เมตตา วันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคม 2564 ในเวลา 6 นาฬิกา เช้าวันนี้อาตมาภาพพร้อมคณะสงฆ์องค์สามเณร ณ วัดพิชัยญาติ นะได้เดินทาง ไปฉีดวัคซีนนะ เพื่อป้องกัน โควิดนะ เพื่อไม่เป็นการประมาทนะก็ ป้องกันเอาไว้ก่อน นะ การสวดมนต์ภาวนาก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญ การป้องกันดูแลร่างกายก็เป็นส่วนของการดูแลรักษาของแพทย์และของหมอพยาบาล ดังนั้นมวลอาตมาภาพนะก็ กำลังเดินทางอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็ นำพาท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างบารมีในการสวดมนต์ มหาจักรพรรดิในเช้าของวันนี้นะขอเราท่านทั้งหลายได้ สวดไปพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัม
สัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมัง
ชีวิตัง
ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาว
วนิพพา
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพา
นังสรณัง
คัจฉามิทุติยัม
ปิธัม
มังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสัง
ขังชีวิตังยาว
วนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิ
พานัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิ
ธัมมัง
ชีวิตังยาวนิพพานังสรณัง
คัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตัง
ยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคิทานังวรังคันทัง สิวเรจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อาหังวัน
ทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคิทานังวลังคันทัง สิวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อะหังวันทามิ
สัพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
บูชาอาคี
ทานังวรังคันทังสิวาริจมหาเถรัง อาหังวันทา
มิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
สีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
บูชาอาคีทา
นังวรังคันทังสิวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนะ
มณีนพรัตน์สี
สหัสสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
บูชาอาคี
ทานังวรังคันทังสิวาริจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต
อาหังวันทามิทาตุโย
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
บูชา อาคีทานัง
วารังคันทังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
ญาณ
มณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยันธาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสัง
ฆบูชา
อาคีทานังวรังคันทังสีวะ
เรจมหาเถรัง อาหังวันทา
มิทุระโต อาหังวันทามิ
ธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธ
ไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโม
สังโฆ
ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
บูชา
อาคีทานังวรังคันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมม สังฆปูเชมิ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าสู่การ ทำสมาธิ ทำจิตให้สบายสงบนิ่งเย็นเบา ภายในจิตใจ ตั้งตัวให้ตรงดำรงคงสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆออก สติกำหนดที่ลมหายใจเข้าออก ภาวนาในใจว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิ บารมีรวมแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ และหลวงตาม้าเป็นที่สุด เมตตารวมบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยได้สั่งสมอบรมมา จากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ได้แก่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน และข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายกำลังบารมีทั้ง10นี้ เป็นพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชามหาโพคพโห ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำบารมีทั้งหมดทั้งมวลนี้ แผ่มายังตัวของข้าพเจ้าเป็นเท่าทวีคูณ เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้นำกำลังนี้มาช่วยชาติ ศาสนา ราชบัลลังก์ หมู่คณะ สรรพสัตว์ และมนุษย์เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย และขอเราท่านทั้งหลายได้กำหนด พอสมควรแก่เวลาก็ได้จะได้นำท่านทั้งหลายได้แผ่เมตตา ในภาคเช้าของวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ ก็เราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ แผ่เมตตาปรับภพภูมินะทั้งสามแดนโลกธาตุทรงวิญญาณด้วยบทสัพเพพร้อมกัน สัพเพพุทธา สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรัม ปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเต นาราคังพันธามิสัมภโส สัพเพพุทธ สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจ นันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรัก พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธ ธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานัน พลังอรหันตานันจะเตเชนะรัก พันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ส่วนนี้ไป
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย
คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ขออนุโมทนานะตอนนี้ก็ถึงนะสถานที่ที่มาฉีดวัคซีนนะในเช้าวันนี้ ขอ อนุโมทนากับทุกท่านนะกราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ต้องกลับรถใช่ไหมพ่อหมอ
อ่ะเดินก่อนก็ได้ครับลงนี่ครับ